สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าครับพบพ้อกับผมคือเก่าครับในถาครับแล้วก็ช่องถาวรโปรดักชั่น มื้อนี้วันเสาร์ครับมื้อสบายๆครับบ่ได้ เร่งรีบหนักหนา พอดีมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนครับ คลิปก็บ่ได้ไปหาถ่ายหาเฮ็ด ผมก็เลยว่าสิมา อัดคลิปเกี่ยวกับ คาถาชินบัญชรให้พี่น้องฟังครับ เพราะว่าคาถาชินบัญชรนี่มัน มันสวดยากครับ เพราะว่าผมเคยได้ฟังว่าคาถาชินบัญชรนี่ครับถ้าเราสวดได้เราปฏิบัติได้ มันสิสามารถรักษา คุ้มครองเรา แบบดีเลยนะครับ แต่ว่าผมไปสวดลองเบิ่ง ปรากฏว่ามันบ่แม่นแนวง่ายครับมันสวดยากขนาด สวดยากเพราะว่ามันยาวแล้วก็เป็นภาษาบาลีครับ ภาษาบาลี สวดก็บ่คล่องเพราะว่ายาว พี่น้องก็เคย อาจสิเคยได้เบิ่งเนาะครับเนาะเคยได้เบิ่งเคยได้ฟังเนาะครับ เคยได้สวดเคยได้ท่อง เพราะว่าคาถาชินบัญชรนี่มันยาวครับ ผมไปสวดเบิ่งนี่โอ้ว่าผู้ใดสวดได้แสดงว่าเก่งเติบความคิดของผมนะครับ แต่ว่าผมก็เลย สิมาบอกวิธีเทคนิคการสวดให้ได้ง่ายๆครับ การจำการท่องการจำ เพราะว่าช่วงหนึ่งผมไปกับครูบาอาจารย์ไปภาวนาครับ ไปสายวัดป่านี่แหละ เพราะว่าวัดป่านี่ยามมื้อแลงมาเนี่ยเพิ่นสิ ทำวัดทำวัดแล้วครับ ประมาณ สองสามทุ่มนี่เพิ่นจะออกไปหาภาวนาตาม โน่นตามป่าตามปราสาทตามหม้องไหนที่มีคนตายโหงตายหยังนะครับเพิ่นไป เทื่อเพิ่นก็ไปองค์สององค์นะครับ พอดีผมปีหนึ่งไปกับเพิ่นครับไป จำได้ว่าแม่นบ้านสังทอเนี่ยครับบ้านสังทอน้อย ปีนั้นเขาเจ้าลงหนองครับเรามีคนตกน้ำตาย มาเนี่ยยามก็ขึ้นมาเพิ่นก็พาไปมองมองคนตกน้ำตายแล้วนะครับ ไปปรากฏว่าพระสองรูป พระสองรูปแล้วก็มีพ่อออกสองสองกับผมเนี่ยครับ ไปหอดเพิ่นก็กางเต็นท์กางกดใส่หม่องคนตายนะครับ ผมก็เลยยับไปอีกจักหน้อยห่างเพิ่นไปอีกหน้อยนึงครับ แต่ว่าผมบ่กล้า บ่กล้านอนครับ อยู่ในเต็นท์แต่ว่าบ่กล้านอน ย้านฝันนะครับย้านฝันเห็นผี <laughs> ก็เลย ก็เลยหาวิธี เฮ็ดจั่งใดก็ได้ บ่ให้นอนหลับนะครับ เพราะว่าเพิ่นนั่งภาวนาแล้วเพิ่นเขาคนได้กดไผกดมันเพิ่นก็สินั่งภาวนาบางคนก็อาจสินอนนะครับเป็นโยมก็อาจสินอนผมก็นอนคือกันไปบางหม่อง แต่ว่าไปหม่องนั้นบ่กล้านอนครับย้านฝัน ผมก็เลยเอาโทรศัพท์เปิด YouTube เปิดคาถาชินบัญชรครับใส่หูแล้วก็ก็ฟังเพิ่นไปเรื่อยๆครับฟังไปสวดตามไปแน่ได้แน่บ่ได้แน่ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าประมาณตีสองกว่าๆเลยครับ รู้สึกว่าหัวสิโล่งสิใสจำง่ายขนาดครับ ผมก็ได้มาแต่พุ่นละครับ ได้ได้สวดติดติดปากได้มาแต่พุ่นละผมก็เลยว่าสิมาบอกพี่น้องการเทคนิคการสวดการท่องให้จำได้ไว้ครับ คนละคนก็อาจสิจำได้ท่องได้ แต่ว่าผมว่ามันยากเติบอยู่ ผมก็เลยว่าสิมาท่องให้พี่น้องฟังเบิ่งว่ามันจำได้บ่บ่ได้สวดดนแล้วครับ แต่ก็สวดอยู่แต่ว่าหั้งบ่ได้สวดประจำครับ ผมจะอัดให้พี่น้องฟังครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาชนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสาเพปฏิทิโตไมหังมัทธเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจทาขีเนโกนทันโยปิติภาคาสมิงโมคลาโนจวามะเกทาขีเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานามอุภาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขวกุมารกัสสโปเทโลมเหเสจิตตวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโลปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจอิมิสาตา นาลาเตติลกามามเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาสินสาวกะ เอตาสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเจนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทาคีเน เมตสุตตกังทัสขังปัสสโตอาสิวาเมอังคุลิมาระกังขันธโมรปริตตัญจะอากาสีสถนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานา วรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตปิตา ทิสันจาตาภาหิรัตตุปัฏฐวาอเสสาวินายังยันตุอนันตสินเต ทสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญจเรสินปัญสรมัตสัมหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภา อิเจมมันโตสุคุตโตสุรักโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธามานุภาวปาริโตจรามิชินปัญจเรติ โอ้เกือบจำบ่ได้ครับ แต่ว่า ผมว่าผมลืมอยู่ท่อนหนึ่งอยู่ครับ ลืมอยู่ท่อนหนึ่งอยู่ คิดว่า พี่น้องผู้สวดได้อย่าว่ากันนะครับผมว่าผมลืมท่อนหนึ่งอยู่ นี่แหละครับก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยได้สวดดูก็เลยเป็นลืมๆเนี่ย คันพี่น้องอยากจำไป สวดเทคนิคการจำการสวดกับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อช่วงดึกๆนี่หัวเฮาสิ ว่างสิเรียนดี ถ้าเฮาบ่ อดนอนเกินไปหรือว่า ดื่มสิ่งเสพติดหลายเกินไปแสดงว่าหัวเฮาสิดีอยู่ครับช่วงดึกๆนี่ พี่น้องอยากสวดก็พี่น้องลองไปจำไปเฮ็ดไปสวดลองเบิ่งครับ ผมก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ สวัสดีครับ